อ้าว
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขูสุคนเด้อสมองสบอนพบพอกันที่เก่าพี่น้องก็ย่ำคำๆพี่น้อง
แล้วจับปลาคอไปเลย นี่มันลงนี่
เกี่ยวข้าวห้างก็ขึ้นพี่น้องเลย
ห้ามจับงูนี่จับงูจับงูนั่นเองจับงู
ยามป่าพี่น้อง
เองจับงูนึงมาจับ
ยามป่าตอนปลาลีกับ
นี่ ลง
เอาใส่เอาใส่
น้องสุนิกรกันว่าอยู่กับสาวการ์ตูนพี่น้อง มายามป้าโตโคตรโพพี่น้องลายนี้
ให้ไปเบิ่งแม่มองหันเท้าขึ้นมาได้ปะอัน
เขาเอาขึ้นมาพี่น้องเขา ไม่ได้ถ่ายเบื้องตอนพี่น้องนี่ พอน้ำเพิ่นเป้งพี่น้องเพิ่นเป้งน้ำเขามันสุกแล้วเป้ง
โอ้ย
ทอดลงมาป่ามันก็ลงมาโฮมกันพี่น้อง ป่าบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยป่าขอน้อย อาลีเด้
มาใส่ลูกมาใส่เออถูก
ป่าโซโซ
อืม
อ่าพี่
นี่จะปากเขาหน่อย
ตาการ์ตูนก็มาฮอดว่านนี่พี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
อ่ะอุ้ยเกือบขาดบ่
ได้ได้ถ่ายทำพี่น้องถ่ายคลิปซะ
สบายดีพี่น้อง
มาเกี่ยวเขาแล้วมาเล่น
พ่อพ่อกันนั่นก่อนพี่น้อง บ่แม่นว่าเกี่ยวเขาบ่แม่นมาเล่นพี่น้องจ๋า
มาเบิ่ง เบิ่งคักๆดูพี่น้องบนปอเดี๋ยว
นี่ ยามเท่าเดียว
ปอโธ่
อุ้ยลูกชายนะ ปินใส่น้องนี่ก่อนนะก็บ่
ไอ้ สบายดีปะลุงลูกละ
ปินใส่น้องนี่ก่อนนะ สบายดีปะลุงไว้ไว้ไว้โอ้ย
อยากหาย แล้วอยากหายเมื่อกี้นี่พี่น้องเลยแล้วตีคอเลยหนาแล้วหนาก็ก็ก็นั่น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 
หาที่น้องนี่ก่อนนะดูยาดูลูก
เป็นไงงามงามลูกละ
มาหามาจับป่าบ่ดูลูกหาจับป่าคอใหญ่ นี่มาหามาจับป่าคอใหญ่นี่ไว้ดิไว้ดิ
อ่าเก็บเก็บคำละ
มาเก็บไว้ไว้ลูกไว้
ว้า
มาเก็บป่าคอใหญ่ช่วยกันนี่จงเมื่อนี่
อืม
เฮ็ดให้ได้กินนะบาดนี้
วะ
ปลาน้อยนี่ปลาขอน้อยพี่น้องเอ้ยต้มสมเนาะตัวละคำ
แกง
ว้า
เอาดีพี่น้องเอ้ย
กินสิลูกแน่กล้องนะ
นี่ เราอยากหาย
อย่าให้ ให้ก็เป็นเด้อ
คนน้อยยังอยากหายนะพี่น้องเนาะ
ปลาดุกนะ
เงี้ยงปลาขาวใหญ่ก็มีเนาะ
ปลาขาวใหญ่ก็มีตัวนึงนี่ได้นี่
ปีงดิ
เดี๋ยวเมื่อปีกให้นี่ก่อนกินนี่
อ่า
ห้ามสิกินอยู่หรอกนี่ อาจับลูก
กิน จับดูจับปลาลุงเบิ่งดูเจ้า
นี่จับหัวมันที่แม่จับหัวแม่จับนี่
ปีนมาให้พอเบิ่งดู จับจับจับ
ทำยังไงว้า
สี่
เอาไปกระดานนะเอาไปทงนะ
เก็บเก็บ เก็บไว้เก็บเก็บไป
เบิ้งเบิ้งแม่เทเบิ้งเบิ้งเบิ้งนายเท
เทอายุ พี่น้อง
นั่น
อ๋อผู้
เก็บใส่กันนั่น
เก็บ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 บัด
นี่นี่นี่โอ้ย
เก็บเก็บอยู่เก็บ
โอ้ย
เมื่อจะโอ้
ปลานะมีเลยพี่น้องลายเลยเด้
แม่จักล่างเอา
นี่เพิ่นยามอยู่ชูมือก็ได้ชูมือพี่น้อง
ไอ้นี่นี่
ยามคู่มือก็ได้คู่มือ
ปลาขอน้อย
ไอ้นี่ก่อนมาจับท้องใส่แม่พี่ลูก
ถ้าใหญ่นะห้อยลายเนาะอย่าพอลอยโตมาจัง
เต้นไปวะล่ะ
ฮอดลอยโตมาจากปลาคอนี่
โอ้ย จักว่าเด้อลายอีหลีไหน
ลายเลยเนาะเกือบอย่าฮอดลอยพุ่น
เพิ่งกระตาเทออกมาเอาอยู่อยู่
เป็นเครื่องกระตา
เจ้ากระตูนผู้บ้านโคกบ่เห็นป่าไม่เห็นเลยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
พระเจ้าป่าลายพี่น้อง
อืม
แถวบ้านบ่ค่อยป่าบ่ค่อยมีดอก
อ้าวเอานะก่อน
ตอนนี้
ตั้งบ่มีเลยนะพี่น้องบ่มีดอก อึดรีป่าแถวบ้าน
อายุก็เก่งอีหลีนี่ผู้ผู้ผู้
นอน
บ้านใหม่บ่ค่อยมีป่าไปเลย
ลูกชาย บ่แม่นว่าบ่ค่อยบ่มีโดด ไม่ไม่จับลูก
แต่แท้นี่มันไกลห้วยใหญ่ใกล้ใกล้น้ำคลองเนาะ
อืมอันนี้มันไก่น้ำคลอง
ป่ามันก็เลยลอย
ว้า
เก็บป่ากันพี่น้องยามค่ำๆนี่พี่น้อง
ปลาดุกนะมาน่าจับลูกปลาดุกนี่ ว้ายนายก็ยันคือกัน
จับไปเลย
นายก็ยันคือกันปลาดุกปลาดุกอะไรก็ได้
นี่
อือหือปลาดุก
นี่ก็ปลาดุกนี่
อืมปลาดุกน้อย
ปลาดุกระวังปักมือได้หนาวๆนี่ไห้ได้
อุ้ย
จะมาจับเตี้ยเขาจะเขาจะจับปลา
อืมอืม
มาทายให้ก่อย
เออแน่
มาเขาจับทายก่อย
ใครจับพญานะข้าวเมื่อค่ำเลยเกี่ยวข้าวเขาก็ขึ้นพี่น้องเลยเนี่ย
มื่น
นี่
ปาดอายุ
ไอ้ใช่อายุไอ้ใช่ จับอายุ
โซ่ให้แม่กุ้งเบิ่งดู จับปลาเขาใหญ่
ปิ้นให้แม่เบิ่งดูฮะจับให้โชว์ให้แม่กุ้งเบิ่งดูป่านะ
นี่แม่กุ้งเบิ่งเอารถนี่ปาดวายุจับปลาเขาใหญ่ นั่นก็เกี่ยวเข้าแล้วพี่น้อง
เขาก็เกี่ยวเขาขืน อ๋อ
แล้วแล้วแล้วขึ้น
ใช่
ท่านแรกแล้วพี่น้องเขาก็สุกบ่เสมอนี่พี่น้อง
ยังลูก
ยังถ้าได้ครึ่งซะพี่น้อง
อ๋อมาจับป่าใส่แม่พี่
หนุกทราย
จับป่าใส่แม่นี่
สีแล้วเลยพี่น้องบ่แม่นสิหมดแล้วพี่น้อง
พี่มาจับพวกพี่ โอ้ยหามาจับพวกนี้ลูก
เขาเจ้าสิเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเด้เนาะ ลุงว่ะ
ป่าอู้หลายอีกเลยนะผม
นี่
อ๋อพี่น้องก็แม่นจักโลได้อยู่สองโล
เออ
สองโลและสามโลผมจะ
อ๋อพี่น้อง
ยามเธอเดียวพี่น้องเลย
ปลาเขาน้อยเนาะคำใหญ่นะ
ปลาคอน้อยลูกน้อย
คันมันใหญ่เต็มทางใหญ่พุ่น
อายุก็จับเป็นเซยบ่อยู่
อืมอ่อนซ้อนนะพี่น้องเอ้ย
สมชื่อว่าลูกสาวทงเนาะ
คำมันจับตีได้เลยตีมันโลด
ตีมันโลดบ่
เดี๋ยวให้พี่อาจี
นายก็จับมีได้คือกันฮะ
ปากคอย
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งกระคากปลาลายซำใด
ปากคอย
เดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้อง
เห็นกี่นี่มาคอย
เออหำเห็นหอยบ่ลูก
เห็นกี่นี่มาที่จับนี่
อืม
มันออกน้ำก็มีเลยพี่น้องเอ้ย
มันออกลง
มันออกมองนี่เพราะว่าแย่งเขาขาดมักลายๆอยู่ในน้ำนี่ เดี๋ยวพี่น้องว่ายามนี่ก็ยังมีป่ายังมีป่าบ่ มีเพราะว่าเขาเป่งน้ำพี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำให้นะ
เขาเป่งน้ำให้หน้าแล้วมันโละมันโฮมกัน ก็เลยมีป่าป่าน้ำคอนพี่น้อง
ตีโอ้ย
ซ้ำปีในล้านป่ามีได้
โอ้ยังอีกอยู่บ่อายุ
ปีนี้นะ ปีนะเขาเจ้าเกี่ยวเขาออกหมดแล้วมีเชยได้
แม่นบ่
เออป่าจำมาใส่
อืม
ฝนตกแล้วมันมันมาเต็มอยู่ปลาดุกปลาคอนะ
อืม
เออว่ามีเชยมันออกแต่หู้ไปจังเนาะ
คือมันจะลูกมันหลาย
ยันออกแต่หู้กันวะเนาะ
อืมแม่น
น้ำลายมันออกแต่หู้
ไปหาน้ำขอนบ่เนาะคนคอยไปหาปลาขอนเนาะ
แม่น
หาผู้บ้านโคกหาผู้พี่ปากนี่
แม่น
มาเห็นแล้วซ้อนพี่น้องเอ้ย
ปลาลูกนั่นเน่า
ใช่ลูก
ก็เป็นลูกไส้กับพี่น้อง
ปลาลูกอยู่ใน
เออ
หนาวแล้วจนแดงพี่น้องจนดำหมดคน
ดำ
ดำขี้ลี
เกี่ยวข่าวตากแดดแม่เบิดมื้อมื้อนี้
บ่ยอมไปใส่
แม่มาหอดบ้านมื้อก็เกี่ยวข่าวลุยเบิดมื้อเลย
แม่สาวการ์ตูนมาหอดเมื่อวานพี่น้องบ่ได้พักผ่อนเกี่ยวเขาต่อ ยังปลาซิวเจ้าก็เอาบ่
ปลาน้อยก็เอาที่อายุเอาแล้ว
ปลาซิวก็เอาอีก
เอาแล้วเทื่อปลาแล้วจะกินลงให้ปลาแดกเลย
บ่ดอก อายุสิเมื่อนภัยแม่นป้าเออแม่นแม่ขี่รถเสลิงเมื่อหรอบ่
ยัง
ไปสิขี่รถเสลิง
เราว่าให้ลุงขี่
อืม
แต่เมื่อน้ำเฮาเด้เมื่อลูก
นี่แล้วบ้างนี่
อ๋อพี่น้องหลายเติบอยู่พี่น้องนี่
เก็บเอานะลูกไปหน่อยนะ
เห็นเรา
คน
เห็นอยู่ใช้ลูกเก็บเอาลูก
พอแล้วเฮ้ยพอแล้วปะทำเลย
โอ้เสียดายปะสิเว้ย หุบลงงองสิ
นี่จะเมืองได้ป่าลุง
บ่ อ่าอายุเบิ่งปลาลงอายุนี่ใช่ลูก โอ้ปลาคอใหญ่ปอโธ่
โอ้ยถึงหัวไหนแล้ว จับเอา
แหวะ
อันนี้เลนพี่น้องเอ้ย เลนอันนี้เนาะ
ตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่ง
แม่เขาก็เป็นล้านแล้วแม่ก็เป็นล้านลูกก็เป็นเลน ในใช่ปลาคนปลาขาวใหญ่อะมาปลาขาวใหญ่เบิ่งห้ำปลาขาวใหญ่นะ
ยกปลาขาใหญ่ดู
ปลาขาวใหญ่ใช่ปลาขาวใหญ่
ยกปลาขาใหญ่ตะพันตะพอนบ้างดู
โอ้แล้วอย่าเบิ่งปลาขาวใหญ่
อืม
โอ้ละโซ่ปลาผู้ปลาขาวใหญ่ ห้ำเทศได้กินนะอายุ
จักรู้จักครับรู้จักครับ
หมูจับครับเออ
โอ้ ปลาครับก็เป็นได้ บ่
ต้มส้มมาได้ครับ
ต้มต้มต้มสมวันนี้จะไปกินปลาเนาะ
ต้มส้มมาได้
อืม
มันผสมบ่มันอยากข้าว ข้าวเดียวหมดพี่น้อง
เดี๋ยวมัด
นี่
โอ้นี่โอ้ย ใหญ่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 
อืมนั่งอยู่แต่พอ
ปูมันจะได้เมื่อได้เนาะยังเกี่ยวข้าวอยู่บ่
พูดนั่นเลยขึ้น
แม่นบ่ปลาขาวปลาขาวใหญ่พี่น้องผู้ โอ้ย
ปั๊บปะ
แต่เมื่อเมื่อบัด ขึ้นมา
เคยยืนบ่ได้เขาเจ็บแอว เดี๋ยว
สากระตูนมาเกี่ยวข้าวแล้วเจ็บแมว
เกี่ยวกับผู้เดียวก็เจ็บแอว
ยกขึ้นมาดูเบิ่งดูป่านะ อ๋อพี่น้อง บ่ได้หน่อยพี่น้องประมาณสามโล
เออไม่ใช่ก็เจ็บขา
สามโลเนาะ
อืม
ได้อยู่ใส่ถุง นี่
กูสังเกตถ้าใส่กระตากูจะได้เครื่องกระตา
เป็นอ่อนซ้อนเลยพี่น้อง
บักน้ำบ่ลงเลยลูก
บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องนี่เขาเกี่ยวข้าวหมูวานหมูแม่นหมูเสานี่พี่น้อง ทงนี่น้ำแล้วก็ทงนี่น้ำ อันนี้เขา กำลังอีกประมาณ เบิ้งน้อยเนาะ สามมือก็ได้เกี่ยวนี่นะ มันฉุกเลยนี่เนาะแดงเติบเลย
โอ้ชุดนี้แล้วก็ได้เกี่ยวต้อ
นั่นแหละอย่างต่อตัวนี้อีกนี่
สู้ตัวนี้แล้วแล้วมืออื่นก็เกี่ยวอีกตัวตะแรงอื่นก็สู้ ยังลูกยัง ลูกจะหายไปใช้ โอ้แม่กะ
แม่ก็ต่ำสะไปแล้วเนาะ
เออกระปูงานลงแล้วนะเอาละ
อยู่บนเฮาก็คันมีเงินก็ ก็มีความสุขกันเลยเนาะ
เออไปที่นี่ก็ชุบปัจจุบันเฮา อยู่ใจกับบ่มีคนชุบปัจจุบันแต่ของ
เอาแบบ คันมีเงินแบบเฮามี
เออ
เฮามีพร้อมนะพี่น้อง
เออนั่นเบิ่ง โอ้ย
มา
ยัดสองตัว
ยามนี้มาเลยยิน
เออได้เออไปจี้กิน
มีกินนะนะพี่น้องไอ้ข้าวหอม ผักกระแยงหอมข้าวหอมกระปูบอน
กระปูกามลงนี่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 
อ่าตัวกระปูกามใหญ่
เอาแต่กามมันบ่เอานั่นมันก็ยาไปยัง
ไปไปเห็นนะ
อายุ
อ่ะมันหนีบลูกไป
นี่นี่บล็อกไปยัง
ไปลูกไป
นี่แค่นี้
เขาเย่ผมตก ทำเย่ผม
หน้าตัวนี้ก็ว่าเสาหนึ่ง เสาหนึ่งได้อยู่แล้ว
ที่เราเขาเกี่ยวตัวนั้นเขาปั้นแล้วเขาก็มาเกี่ยวอีกตัวนี้
นั่นแหละ
ตัวนี้เนี่ย
แต่แม่นโอ้ข้างนั้นก็ลายได้ไหม ผมมันสุกนะ ข้างหน้าตรงนั้นนะ มันแดงลายเติบอยู่
ยางไว้กับยาวเขาก็ยางก็มา
ตัวนี้นะที่จริงมันอยากสุกแล้วแต่ขามสุกน้ำซื่อให้นะ
ก็พงแรงก็ได้
เอาแม่นเอาแม่นมาแล้ว
เพื่อใช้ต้มปลา
แม่น มาแล้วห้าวแต่ใกล้ๆเนี่ย ผักกระแยงพี่น้อง จะใช้เบิ่งธรรมชาติพี่น้องเอ้ยปุ๊ผักกระแยงงาม
มาหาจะพาไปน้องนะได้ลูก
จะไปไกลแล้วค่อยแม่กันเก็บรถผักกระแยง ผักกระแยงหอมๆพี่น้อง ใส่ต้มปลาคอโอ้คักปะยัง
มาต้ม
ต้มสุกเนาะสดน้ำไม่แห้งเลยนี่
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ละนะ
บรรยากาศบ้านเฮา น้ำนี่เฮาค้างไว้พี่น้องนี่ ค้างปลูกผักยามแล้ง
โอ้ยคนเฮือนข่อยแล้วคนข่อยมีรถจักรขี่แต่คันหนึ่งจ้างเขาก็บ่ไปหาเงินนะ คิดฮอดลูกข่อย เงินก็บ่แล้วจักเทื่อ ไปก็บ่มีงานก็มาอีกคือเก่า
แต่การ์ตูนบ่ได้งานบ่มีเงินพี่น้องมากซื่อๆเด้ ช่วงนี้บ่ได้เงินไปเดือนหนึ่ง
บ่ฮอดเดือนนะ
เช้าไฟมือเนาะ มันสหาสหกมือ
หางานบ่ได้ก็กลับมาพี่น้องเอ้ย
เงินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มามา
คิดฮอดเนาะอยากอายเพิ่น ไปก็บ่ได้เงินอยากอายเพิ่น
พอแล้วพอแล้ววะเมื่อ ไอ้ก่อนให้ยังก่อนลูกละป๋าด เราลีอี
แม็กลี่ ไปป้าก็บ่เห็นนี่ก่อนซ้ำใส่อยู่นี่ก่อนเด้
เว้นซะ
นี่ก่อนเด้
เอาเกือบจ้ะลูกเอาเกือบจ้ะ
ใส่เกือบลูกอ่ะไป
เอาเกือบเศร้านี่พี่น้องนี่
เออบ่ใส่เกือบยายมาถือให้ไป
สุกบนสุกบ่หมดพี่น้อง
เออคันกาไปลูกคนนี้
อันนี้คือน้องน้ำไง อัดน้ำไว้พี่น้องบ้านยามนะก็ยามแรงเพิ่นก็ปลูกผักปลูก
ตกเรื่อยลงหันเด้อลูกเด้อ
มักแตงมักทั่วกิน กุ้งละลายนี่น้อง ปลูก คันน้องเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยมันก่อบอกข้างแน่ไปเลย อย่ามันขาด แน่เขาเจ้าเอารถลากเอารถจักรเมื่อละ อายุนี่ได้เมื่อนะ ไม่ได้เมื่อละอายุนี่ ที่ปานนั้นบ่ คือว่าสิบ่เปลี่ยนมาแล้วเขาลงมาได้เฉยแต่ ไปว่ำๆกันแล้ว ก็จะเก็บภาพเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ พบกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง